ค่ะ
พวกเราพี่อังกอร์
น้องกาวกับรายการ
กับรายการ
Let's go
รายการที่จะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวในมุมที่คุณอาจจะยังไม่เคยเห็น และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัด
Buriram ถ้าเอ่ยถึงจังหวัด Buriram นะคะท่านผู้ชมก็จะนึกถึงปราสาทหินพนมรุ้งและปราสาทหินเมืองต่ำแต่สำหรับวันนี้เราจะไม่พาท่านผู้ชมไปในทั้งสองแห่งนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมไปในสถานที่ที่ท่านผู้ชมอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ ว่าที่จังหวัด Buriram มีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
และสถานที่ที่เราจะพาไปในวันนี้ก็คือวนอุทยาน Kaokradong สถานที่แห่งนี้อยู่ห่างจากตัวเมืองเพียงแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ แต่สิ่งที่เราไม่ควรที่จะลืมหลังจากที่ได้มาจังหวัด Buriram กันแล้ว ก็คือการได้มาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัด Buriram ค่ะ
งั้นเราไปกราบสักการะกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยค่ะ วันนี้พี่เตรียมมอเตอร์ไซค์เอาไว้ให้น้องเป็นสกอย แล้วพี่เป็นแว้นพาน้องไป Kaokradong
พร้อมแล้วค่ะพี่อังกอร์
ไปกันเลย
เย้
ดูเดือดเผ็ดมันบนมอเตอร์ไซค์
ไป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 
ตากแดดตากลมบนมอเตอร์ไซค์ ดูเดือดเผ็ดมันบนมอเตอร์ไซค์
เย้
ตากแดดตากลมบนมอเตอร์ไซ
เราก็มาถึงกันแล้วนะคะพี่อังกอร์ไม่นึกเลยว่าจากตัวเมืองมาแค่
ค์
20 นาทีเอง
ใช่แล้วค่ะน้องอังกาบ พี่บอกแล้วว่ามันใกล้แค่นี้เอง และสำหรับทางขึ้นวนอุทยาน Kaokradong นะคะ มีด้วยกัน2ทางคือ 1 ขึ้นด้วยรถยนต์ มอเตอร์ไซค์ก็ได้ค่ะ และส่วนอีกทางหนึ่งเราจะพาคุณผู้ชมขึ้นไปกันทางนี้ก็คือทางบันไดพญานาคค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ว่าวนอุทยาน Kaokradong จะมีบันไดที่ยาวขนาดนี้
เขาเรียกว่าบันไดพญานาคค่ะน้องอังกาบ
จริงเหรอคะ
แน่นอน
มันทำให้อยากรู้แล้วล่ะค่ะว่าข้างบนมันมีอะไรบ้าง
ทางนั้นเราไปดูกันเลย
Let's go
อย่าลืมนับขั้นบันไดนะคะ
วนอุทยาน Kaokradong จังหวัด Buriram มีเนื้อที่ประมาณ 1,450 ไร่ Kaokradong เกิดจากการทับถมของเศษหินภูเขาไฟที่พ่นปะทุออกมา ซึ่งจากการสำรวจความหนาของชั้นลาวาจากการระเบิดของเหมืองหินพบว่ามีอายุประมาณ 300,000 ถึง 900,000 ปี วนอุทยาน Kaokradong มีสภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบสูง และเนินเขาสภาพป่าเป็นป่าแดงหรือป่า
ถึงแล้วค่ะพี่อังกอร์เย้
อยู่ดิ
อ้าว
มาลากพี่ดิ ไปนะ
พี่อังกอร์คะ น้ำตกแล้วนะคะ
โอ้
พระสุภัทรบพิตร เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัด Buriram พระสุภัทรบพิตร เป็นพระพุทธรูปก่ออิฐฉาบปูนขนาดใหญ่ หน้าตักกว้าง 12 เมตร ฐานยาว 14 เมตร หันหน้าไปทางทิศเหนือ
หนักไหมน้องดาบ
หนัก
ลองถือไหม
หนัก
โอ้โห
โอ้
พอได้ค่ะคุณ ผู้ชม ต่อไปเราจะพาท่านผู้ชมไปดูพระพุทธบาทจำลองของที่นี่กันค่ะ ไปเลยค่ะ ข้างในมีอะไร ข้างในมีลายเซ็นซีด้วยค่ะ คาดว่าเขาคงจะเอามาแก้เคล็ดกันที่นี่ด้วย
โยนเหรียญบาทลงไปด้วยค่ะ
รอยนี้นี่ก็แตกตั้งนานแล้วนะคะเนี่ย
พระพุทธบาทจำลอง มณฑปรอยพระพุทธบาทจำลอง ที่พระยาประเสริฐสุนทราไสย อดีตเจ้าเมือง Buriram กับคุณหญิงประเสริฐสุนทราไสย มีจิตศรัทธา ได้สร้างขึ้นไว้ที่ Kaokradong เมื่อเดือนเมษายน พุทธศักราช 2448 เพื่อเป็นพุทธบูชา และเป็นปูชนียสถานสำหรับพุทธศาสนิกชนทั่วไป
สถานที่ต่อไปนี้นะคะ ใครที่มาวัดอุทยาน Kaokradong แล้วไม่ได้มาที่เนี่ยถือว่ายังมาไม่ถึงที่ Kaokradong ค่ะ เราจะพาท่านไปดูปล่องภูเขาไฟกระโดงกัน ตามไปเลย
เป็นยังไงบ้าง ไม่เอาที่นี่สวยแล้ว
ปากปล่องภูเขาไฟ Kaokradong มีอายุประมาณ 300,000 ถึง 900,000 ปี สูงจากระดับน้ำทะเล 265 เมตร ซากปากปล่องเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งซีก เป็นซากภูเขาไฟที่ยังคงสภาพดี และมีอายุน้อยที่สุดในประเทศไทย ปัจจุบันตรงปากปล่องมีลักษณะเป็นหลุมลึก มีทางเดินเท้าก่อด้วยหิน และมีระเบียงให้ชมวิว มีหินฟองน้ำกระจายอยู่โดยรอบ หรือที่เรียกกันว่าหินลอยน้ำ
เป็นไงบ้างคะวันนี้น้องอังกาบ
ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ได้ความรู้ดีๆมากมายเลยนะคะพี่อังกอร์
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับผู้ที่สนใจจะมาวนอุทยาน Kaokradong จังหวัด Buriram แห่งนี้นะคะ มาได้สองทางก็คือโดยรถส่วนตัว หรือไม่ก็มารถโดยสารประจำทางนะคะ และสำหรับผู้ที่มารถยนต์ส่วนตัวรถมอเตอร์ไซค์ ก็สามารถมาได้โดยใช้เส้นทาง Buriram ประโคนชัยค่ะ ลงมาเลยค่ะไม่ต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผ่านสี่แยกไหนก็ไม่ต้องเลี้ยวค่ะ เพียงแค่ 5 กิโลคุณก็จะถึงที่หมายแล้วค่ะ
ผู้ที่นั่งรถโดยสารประจำทางมานะคะ ก็สามารถมาลงที่บขส.จังหวัด Buriram ค่ะ แล้วก็นั่งสายที่2นะคะสีชมพูค่ะ มาลงที่หน้าวนอุทยาน Kaokradong ค่ะ หรือไม่ก็เหมาตุกๆมาเลยก็ได้นะคะ
และในอาทิตย์หน้ารายการ Let's Go ของเราจะพาท่านผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศจากป่าเขาเนาไพรไปสู่ท้องทะเลสวยงาม ที่หาดทรายดำมหัศจรรย์แหลมงอบค่ะ ซึ่งสถานที่ดังกล่าวอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณยังไม่เคยเห็นได้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้ากับรายการ Let's Go Let's Go ในเวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ใจมีแต่เธอมีแต่เธอฉันพูดตรงๆฉันไม่เคยหลงรักใครมากมายอย่างนี้ชอบเธอจริงๆจะรักเธอชั่วชีวิต เธองามอย่างนี้กี่วันกี่ปีก็ลืมไม่ลงลืมไม่ลงลืมไม่ลงไม่ลงไม่ลง